อ่ะ เราร่วมแรงร่วมใจกัน นี่ อยู่ได้ครับอยู่ไป นี่ ขนาดอะไรโตใหญ่ๆขนาดนี้ยังอยู่ไม่ได้เลย เออ อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ เออ อ๋อ อู้ อันนี้ก็ยังใหญ่อีก อาจารย์เบาล้วงก่อน เดี๋ยวช่วยดึงกัน ดึงคนเดียวนี่ช้าหน่อย เขียนปั่นโลนะครับโซ่เกือบขาดแล้ววันนั้น อ่ะ อาจารย์วาวเตรียมพร้อมแล้วเหลือแต่เสียบอมเนี่ยยังไม่พร้อมเลย รากต้นนี้ก็เยอะนะ อ่ะบอมถอยหน่อย อ๋อ อ้าว เฮ้ยอยู่ได้ครับอยู่ไปนี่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 เทคนิค นี่ อ๋อ อ๋ออันนี้เลย อืม วางเลย วางเลยแล้วบอมเอาแล้ว ปั่นก่อนปั่นก่อน เดินหน้าเลยเออ เกือบตกโซ่แล้วบอม สโลปตัวนี้หน่อย โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โอ้ อ้าวพอ เอาครับ สิบอมเกาะไว้ก่อน เอาถอยมา โอ้ใหญ่ ดินไม่แตกเลย สลบสลบดินหน่อย ลงเลยอันนู้น เออ เอา เสียบอมนี่มัวแต่ปั่นแท็ก ดินทรายนี่มันเข้าดีจริงๆเลย สโลมหน่อยจึงบอม อ่าได้แล้วอ้าวเลย น่าจะประมาณสามตันอยู่ได้นะนี่ ใหญ่นี่ ร่างมันโอบกันหมดเลย อ่าพอ พอจะเดินมาเอาอะไรจะเดินมาตกหลุมเหรอ เอา อู้อู้ อ่าบอมถอยก่อนบอม โอ้ไม่รู้จักดึงเลยเสียบอมนี่ โอ้อะไรวะ ถอยไปอีกดิเออ อ่ะ ตัวเดินไม่ค่อยจะมีแรงเท่าไหร่ เพราะว่า ตอนได้มาใหม่ๆนี่เราเกรดบ่อย เกรดเหมือนแทรกเตอร์เลย อ่ะจริงๆนะมันไม่ใช่รถเกรดนะ เราทำงานผิดประเภทเลย ผลตามมาคือตัวเดินครับ ทุกวันนี้ปายันจะไม่ค่อยเกรดนะ น้อยมากที่จะเกรด ถอยไปอีกดี เอาล้วงเอาตรงไหนพอล้วงได้เอาดึงมา เอา อืดเอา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  เอาจานเราปล่อยมาเอากึบ ช่วยเลยเอา เออบอมปล่อยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน ถอยล้วงมาจับล้วงตูดดิล้วงตูดเอาเบาเบากดไว้ นี่ ไม่มีสมองเลย บอกให้ปล่อยมาล้วงข้างหลังอีกไม่ยอมเลย เออ ใช้แต่แรงไม่ใช้สมองเลยมันไม่ได้เลย ไอ้จะมันเข้ามาทำไมเดินทำตกหลุมเลยบ่ ถอยไปดิเออ อ่ะ เลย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  เอาสิบอมยืดอาร์มนิดหน่อยแล้วถอย ไม่ยอมถอยเลยไอ้นุ่น อาร์มก็ไม่ยืด ยืดไปเดินไปก่อนดิถอยไปอีก เออ ปาดต้องให้สั่ง อ้าวกดไว้กดไว้ก่อนเออ กันวาวระวังกระบอกด้วยบอมถอยไปก่อน เออเอาประสบการณ์ยังน้อยเลย ถอยแล้วอาร์มไม่ยืดช่วยเคยดะถอยไปนี่ ทำงาน ถอยไปเดี๋ยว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 เออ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 กว่าจะได้ แหมปากเหนื่อยปากแฉะเลย อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับ มีใหญ่กว่านี้อีกไหมจะทำให้ดู อืม อยากได้สามคนโอบนะมาลองดูดิ ว่าสองคันจะเอาอยู่ไหม ฝากกดติดตามนะครับ